ไปดูเหตุการณ์ความไม่สงบ ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาใน สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ เพราะว่าคนร้ายก็ป่วนชายแดนใต้หนักในช่วงของเดือนรอมฎอนแบบนี้ มีการรอบวางเพลิงวางระเบิด แล้วก็เผาร้านสะดวกซื้อลักทรัพย์ด้วยหลายพื้นที่ด้วยกันนะคะ ด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารก็มีการตั้งด่านจุดตรวจเข้มงวดทุกพื้นที่ เพื่อป้องกันคนร้ายก่อเหตุซ้ำค่ะ ตั้งแต่ช่วงหนึ่งนาฬิกาเป็นต้นมานะคะ ก็เกิดเหตุคนร้ายไม่ทราบกลุ่มแล้วก็จำนวนก่อเหตุวางเพลิงเผาวางระเบิดหลายจุดในพื้นที่จังหวัดยะลาดังนี้นะคะ จุดแรกเป็นที่โรงงานบรรจุแก๊ส หรือว่าบริษัทสหพันธ์แก๊สยะลา ในตำบลท่าสาบอำเภอเมืองจังหวัดยะลา มีคนร้ายไม่ทราบกลุ่มแล้วก็จำนวน แล้วก็มีอาวุธครบมือเลยนะคะ บุกเข้าไปจับตัวรปภ.ในบริษัทแล้วก็มัดตัวเอาไว้หลังจากนั้นก็มีการลงมือก่อเหตุในการลักทรัพย์ในบริษัทไป แล้วก็คนร้ายอีกจุดเนี่ยนะคะ ก่อเหตุวางเพลิงเผาร้านอภิรักษ์เฟอร์นิเจอร์ สาขาบันนังสตา อีกจุดหนึ่งค่ะ ก็ได้ยินเสียงระเบิดดังขึ้นประมาณ สามถึงสี่ ครั้งบริเวณทางไปโรงโม่หินที่ในหมู่ที่สี่ ตำบลลิดล ซึ่งต่อมาก็ทราบว่ามีกลุ่มคนร้ายพร้อมอาวุธปืนครบมือเลยทีเดียวนะคะบุกเข้าไปลักทรัพย์ภายในบริษัทโรงโม่หิน จนกระทั่งเวลา หนึ่งนาฬิกาสิบสองนาที ศูนย์รับแจ้งเหตุฉุกเฉิน หนึ่งเก้าหนึ่ง ก็ได้รับแจ้งขอความช่วยเหลือ เพราะว่ามีเพลิงลุกไหม้เสาไฟฟ้า บริเวณรอยต่อบ้านตะลกฮารอ กับบ้านสาวอ จากนั้นค่ะ ในห้วงเวลาหนึ่ง หนึ่งนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีนะคะ ศูนย์รับแจ้งเหตุฉุกเฉิน หนึ่งเก้าหนึ่ง ก็ได้รับแจ้งอีกครั้งเป็นการขอความช่วยเหลือว่ามีตะปูเรือใบแล้วก็มีการเผายางบริเวณถนนสาย สี่หนึ่งศูนย์ ตรงใกล้บ้านคลองน้ำขุ่น หลังจากนั้นรับแจ้งมีเหตุเพลิงไหม้เสาสัญญาณโทรศัพท์ในหมู่ที่สอง บ้านลือนิงค่ะ แล้วก็ห่างกันไม่เท่าไหร่นะคะ ก็มีกลุ่มกลุ่มคนร้ายก่อเหตุวางเพลิงเผายางจักรยานรถยนต์บนถนนในพื้นที่หน้าอบต.ตาโนะปูเตะในอำเภอบันนังสตา แล้วก็ในห้วงเวลา สองนาฬิกาสิบห้านาทีที่ร้านวรภาเมทัลชีตอยู่ในหมู่ที่หนึ่งนะคะ บ้านพงยูไรตำบลบันบันนังสาเรงนะคะ ถูกคนร้ายวางเพลิงรถยนต์หนึ่งคัน แล้วก็ในโกดัง สิ่งอุปกรณ์เกี่ยวกับการก่อสร้างเสียหายบางส่วนค่ะ ขยับมาดูที่จังหวัดยะลากันบ้างนะคะ ตั้งแต่เวลา ประมาณเที่ยงคืน ห้าสิบ นาทีของวันนี้ก็มีคนร้ายไม่ทราบจำนวนค่ะ แยกย้ายกันก่อเหตุลอบวางเพลิง หก จุดด้วยกัน ในพื้นที่ ห้า อำเภอของจังหวัดนราธิวาส ประกอบด้วยเจาะไอร้อง แว้ง สุไหงปดี รือเสาะ แล้วก็ศรีสาคร ในอำเภอเจาะไอร้องเนี่ยนะคะคนร้ายจำนวน เจ็ดถึงแปด คนแต่งกายชุดดำอาวุธปืนเนี่ยครบมือทีเดียวอำพรางด้วยการสวมหมวกไหมพรมปิดบังใบหน้าแล้วก็ก่อเหตุลอบวางเพลิงรถยนต์บรรทุกสิบล้อหนึ่งคันและรถโกยตักหนึ่งคันซึ่งจอดอยู่ภายในโรงงานดินขาวตั้งอยู่ในบ้านโบโงดูดุงนะคะในหมู่ที่หกตำบลจวบได้รับความเสียหายก่อนก่อเหตุเนี่ยคนร้ายได้มีการไล่คนที่เฝ้าโรงงานให้ออกไปก่อนนะคะแล้วก็ที่อำเภอสุไหงปาดีค่ะคนร้ายลอบวางเพลิงรถเกลี่ยถนนเสียหายไปสี่คันด้วยกันที่บริเวณถนนสายสุไหงปาดีสุไหงโกลกช่วงบริเวณรอยต่อบ้านบางโงฮูมอนะคะแล้วก็ที่อำเภอแว้งค่ะคนร้ายลอบวางเพลิงโรงไม้ซึ่งอยู่ที่บ้านกลียอในหมู่ที่หนึ่งตำบลกายูคระ ส่วนที่อำเภอรือเสาะนะคะคนร้ายลอบวางเพลิงกล้อง ซี ซี ที วี ได้รับความเสียหายไปหนึ่งตัวซึ่งตั้งอยู่ที่บ้านปูโปในตำบลสามัคคีส่วนที่ศรีสาครนะคะคนร้ายก่อเหตุในลักษณะเหมือนกันเลยค่ะเป็นลักษณะของการลอบวางเพลิงกล้อง ซี ซี ที วี ได้รับความเสียหายไปสองจุดนะคะตรงนี้เนี่ยเป็นกล้องซึ่งตั้งอยู่บริเวณเสาไฟฟ้าหน้าโรงเรียนบ้านตามุงแล้วก็หน้าอบต.เชิงคีรีในตำบลเชิงคีรีไปดูที่ปัตตานีค่ะช่วงเวลาหนึ่งนาฬิกานะคะผู้กำกับการสภ.เมืองปัตตานีก็รับแจ้งเหตุว่ามีคนร้ายไม่ทราบจำนวนค่ะ ก่อเหตุลอบวางเพลิงหน้าร้านเซเว่นอีเลฟเว่นในตำบลปูยุทธตั้งอยู่ริมถนนสายปัตตานียะลาเพลิงเนี่ยกำลังลุกไหม้ภายในร้านนะคะแล้วก็บริเวณเคาน์เตอร์คิดเงินก่อนที่จะลุกลามไปยังส่วนอื่นของร้านด้วยเจ้าหน้าที่ดับเพลิงก็เร่งทำการฉีดน้ำดับไฟใช้เวลาอยู่ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะจึงสามารถควบคุมเพลิงไว้ได้แล้วก็จากการตรวจสอบพบว่าเพลิงเนี่ยได้เผาสินค้าแล้วก็อุปกรณ์ภายในร้านเสียหายทั้งหมดเลยแล้วก็จากการสอบถามพนักงานเนี่ยนะคะก็เล่าให้ผู้สื่อข่าวแล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจฟังบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะคะก็พบว่ามีคนร้ายสามคนทำทีเข้ามาภายในร้านนะคะโดยคนร้ายเนี่ยยิงปืนขึ้นฟ้าหลายนัดทีเดียวหวังจะให้พนักงานเนี่ยกลัวแล้วก็หนีออกมาซึ่งก็มีพนักงานรายหนึ่งเนี่ยไม่ยอมออกนะคะคนร้ายก็เลยขู่บอกว่าถ้าไม่ออกเนี่ยก็จะยิงนะคะก็เลยทำให้พนักงานคนดังกล่าวนั้นวิ่งออกมาหาที่ปลอดภัยจากนั้นคนร้ายก็ใช้น้ำมันเนี่ยนะคะราดลงไปบริเวณเคาน์เตอร์คิดเงินแล้วก็จุดไฟเผาทันทีก่อนที่จะมีการขับรถจักรยานยนต์แล้วก็หลบหนีไปนะคะแต่ว่าต่อมาในเวลาไล่เลี่ยกันคนร้ายไม่ทราบจำนวนนะคะกระจายกำลังลอบวางเพลิงตามจุดต่างๆของปัตตานีอีกด้วยประกอบด้วยร้านสะดวกซื้อเซเว่นอีเลฟเว่นในตำบลบางปูยะริงร้านสะดวกซื้อเซเว่นอีเลฟเว่นในตำบลมะกรูดอำเภอโคกโพ หน้าโรงพยาบาลโคกโพแล้วก็มีการเผายางรถยนต์บนถนนสายนาประดู่ทรายขาวเผายางรถยนต์รอยต่อในตำบลบางเก่าอำเภอสายบุรีและตำบลน้ำบ่ออำเภอปานาเราะอย่างไรก็ตามเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยนะคะเนื่องจากว่าเป็นช่วงเวลากลางดึกแล้วก็เกรงว่าจะได้รับอันตรายเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานก็เลยเข้าทำการตรวจสอบและเก็บหลักฐานต่างๆไม่ว่าจะเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วก็อื่นๆอีกครั้งในช่วงเช้าเพื่อที่จะหาตัวคนร้ายมาดำเนินคดีขณะเดียวกันนะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารแล้วก็ฝ่ายปกครองมีการตั้งด่านจุดตรวจอย่างเข้มงวดในทุกพื้นที่ของจังหวัดปัตตานีซึ่งก็มีทั้งการตั้งจุดสกัดรถแล้วก็บุคคลต้องสงสัยนะคะเพื่อจะป้องกันคนร้ายเนี่ยกลับมาก่อเหตุซ้ำส่วนสาเหตุเนี่ยนะคะก็มีการสันนิษฐานแล้วก็เชื่อว่าน่าจะเป็นการก่อกวนในห้วงเวลาของช่วงเดือนรอมฎอนหลังคนร้ายนั้นถูกวิสามัญไปสองศพที่จังหวัดปัตตานี